ขี่เบิ่งบ่หรือแนวใด
ขี่มึงรู้หน่อยหนึง
<laughs>
อ่ะพอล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 ะลงลงไว้ใจได้เนาะไอ้ช่างเนาะคำน้องลาเพิ่นเฮ็ดนี่เนาะกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วเนาะกลับมาอีกรอบหนึ่งพี่น้องถือว่ารอบค่ำเนาะก็ป้าตกเห็นทางอ่ะบอลี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอารถมาเซอร์ไพรส์นี่ไผจักอย่างเนาะแต่บ่ฮู้ว่าเป็นของไผพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเข้าไปถามเพิ่นก่อนแต่ว่าก่อนสิเข้าไปถามก็มาทักทายสบายดีทั้งอ่าลุงเฮิมกับน้องธงเนาะสบายดี
สบายดีสบาย
โดยสบายดี
โอ้พากันนั่งกอจอรอถ่าผู้ได้อันนี้
ดีเนาะ นี่ อ่านั่งนี่แหละมันเอ่อทีมงานเพิ่นก็มาเว้าเรื่องธุระธุรังกันหลายคนเนาะก็ลุงก็อายันมาเสียงรบกวนเพิ่นเวลาเว้าลุงคุยกับน้องก็อ่าก็เลย
อื ม อืมก็เลยมาลี่
บ่แม่นว่ามาลี่ดอกมานั่งเล่นนี่แหละอย่าเว้าอย่าว่าอย่าซั่นเด้อมันบ่แม่นลี่ได้บ่บุญเด้มันแม่นข่อยบ่ได้เฮ็ดผิดข่อยก็บ่ลี่เด้เนาะ
<laughs> เวนดี้บ่ อืม
อ่าเจ้าก็ได้น้องทงเนาะมาเฮ็ดโทรศัพท์ให้น้องทงเมื่อกี้
โดย
เฮ็ดเฮ็ดยังไง
นี่เพิ่น อ่าเพิ่นเพิ่นอิหยังไอ้เพิ่นขอเฟซขอไลน์อ่าผู้แสบผู้สาวหรือว่านี่ไหนบ่แม่นบ่เนาะแม่นหรือบ่แม่น
โดยก็ขอ
อ่าเพิ่นอยากเมื่อกี้เพิ่นอยาก
<laughs> เจ้าเจ้าอยากเยี่ยแค่น้องบ่นี่บ่ได้นี่เลย
บ่แม่นก็แล้วขอเฟซทั้งผู้สาวที่เพิ่นมาหั่นเด้อาทิต้ย์ว่าบุญยืนคุยหั่นน่ะ
โอ โอ้พอพอเพิ่นได้หยอกในหัวเนาะพอบ่เหงาเนาะ
แม่นพอได้เพิ่นมีหมู่มี
อ
โดย
ผู้ล้มน้องเพิ่นต่อช่วงหนึงน่ะเพิ่นบ่มีผู้ใดดมน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นเหงาแม่น
ืม เหงา บัดนี้
อันนี้พอได้ติ้งตองติ้งตองหาใน
บัดนี้คือขึ้นแล้วนี่เนาะ
คือคืนยิ้มเห็นบ่
มาครบคือเก่าแล้ว
ยิ้มยิ้มและยิ้มได้แล้วมื้อนี้ก็
ยิ้มแล้ว เออยิ้มได้แล้ว
ดีใจนำเด้อ
ยิ้มอีกครั้งบ่
เออที่เป็นห่วงมาหาหลายมื้อนี้น่ะ
<laughs> เลยเลยฮะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย จ้ะบ่บุญอ่าเดินทางมาทางไหนนี่น่ะ
เอาข่อยไปกินกระปุ้น
โอ้ว่าอยู่เห็นเพิ่นออกไปส่วนนั้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นเพิ่นคุยกันแล้วเพิ่นออกไปไปกินข้าวปุ้น
อ่า โดยข่อย
คือบ่ชวนแหน่เห็นว่า
ข่อยข่อยกลับมารอบไหมเพราะว่าก่อนข่อยออกไปข่อยสังเกตเห็นรถหั้นนะอยู่หลังรถบาวลี่ข่อยก็เลยบ่ฮู้ว่าเป็นของไผข่อยก็เลย
โอ้ กลับมาใหม่ของใจ
กลับมาใหม่ข้องใจ
โอ้พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปซะไปคันของจะ
ไปเดี๋ยวข่อยไปถามอัน
ค่อยบ่บอกเจ้าได้ว่าเป็นหยัง
โดย
เจ้าเจ้าโอเค
เดี๋ยวข่อยไปถามทางบาวลี่ก็ได้เนาะ
โดยโดยโดย
โดยเพราะว่าเห็นอยู่ในรถบาวลี่เนาะ
แม่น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 
โดยเห็นรถขี่รถพี่น้องเลย <laughs> ไปพี่น้องอ่าตัวเนาะโอ้ก็ยังลงไม้ลงมืออีกคือเก่าพี่น้องเลยโอ้อันนี้เด้พี่น้องเอ้ยนี่อ่าตัวใหม่ดีนี่ของไผเด้นี่เจ้าของบ่อยู่เนาะต้องถามบอลี่แหละ
โอ้ยแนวใดน้อ
อ่ะสบายดีบอลี่
โดยสบายดี
ข่อยเห็นรถคันนี้อยู่ในหลังรถเจ้านะมันเป็นของไผอะนะข่อยของใจ้ข่อยออกไปเทื่อนึงแหละ
โอ โดยบ่บุญมาจี้กล้องใส่กันโลดอันนี้เนาะ
ไม่ข่อยของใจ
โอ้ย
ข่อยก็เลยกลับมาเบิ่งอะนะข่อยยังบ่ได้ถามลืมข่อยหิวข้าวแห้งแล้วข่อยบ่ได้ถาม
โด ย รถน้องถ้วยทองพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ
บาลีมาม้อบให้เพิ่นหาก็มอบแล้ววังกี้นี่แหละโดย
บ่
เป็นได้งามอยู่บ่
โอ้งามนะข่อยก็อยากได้คือกันได้นี่ โอ
โด้ ย
ลองแล้วบ่
พี่น้องเอ้ยบอลี่ลองเบิ่งหน่อยหนึง
มันมันมีเสียงอยู่บ่
นะ มีอันน่ะจักกุญแจเพิ่นไว้ใส่เลยเออบอลี่ลองเบิ่งแล้วตอนนั้นพี่น้องเอ้ย
อืม อ๋อ
ให้เจ้าของเพิ่นลองเบิ่งรถก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย้
อ๋อ เอาเจ้าของว่าโอ สบายดีน้อง
โดยสบาย
ให้เจ้าของเพิ่นลองเบิ่งรถเนาะโดย
โอ้เอาลองบิดดูลองบิดดู
<laughs> เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้
โดย
อ๋อโตฮักบาดนี่
ให้น้องเพิ่นขี่เบิ่งบ่หรือแนวใด
ขี่มึงดูหน่อยหนึง
<laughs>
อ่ะพอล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 ะลงลง
หยอกเพิ่นหยอกเพิ่นหยอกน้องถ้วยทองก็เชื่อเพิ่นอีหลีพี่น้องเอ้ย
<laughs> ขี่เลยเลยขี่แล้ว
บ่ บ่บุญหยอกซื่อๆเออ
หยอกเนาะ
เออ
โอ้ยิ้มบ่หยุดเลยน้องเฮามื้อนี้
เออถามเพิ่นดูเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ
เนาะ เป็นจังไดความรู้สึกเป็นจังได
ก็ดีใจ
ดีใจ
โดย
โอ้เฮ็ดน้ำตาออกดู <laughs> เลยดีใจเนาะน้องเนาะป้าต้องดีใจนำคือกันนะพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าฝันว่าเพิ่นสิได้เนาะนี่ก็
โดย โดย
อืมโดยโดยผู้ทางน้องหล่าก็ยังลงไม้ลงมือกับเสาอยู่รูปเสาค้ำๆอยู่เอ้า
อืม
บ่จันนี่ได้นี่เจ้านี่
เอา
คือยิ้มอารมณ์ดีแท้มื้อนี้
อยู่ๆ จีกล้องสิกัน
โอ้ยสบายดี
โอ
โลดติ
พ่อแม่พี่น้องเนาะ
้
กะอิ่มบุญอิ่มศีลแล้วพี่น้องเอ้ย
อิ่มบุญอีกแล้ว
อ่าแจกจ่ายถือว่าเฮาเบิดเนาะพอดีครบทีมงานพี่น้องเอ้ยอ่าเรียบร้อยแล้ว
อืม เรียบร้อยพอดี
อืม
โอ้
โดยกะได้หยังมาฝากไอ้ชงไอ้สร้างเพิ่น
บ่ได้หยังจ้ำข่อย
อืม
มีแต่น้ำมันแหละอยู่รถพู้
อ่าก็เอามาให้เพิ่น
น้ำนี่จังบ่แม่นมันล้นนะบ่นี่มื้อนี้นะเพราะว่าทางทีมงานเฮาก็มาเบิดเนาะมื้อนี้
อ่า โดยแม่นแหละ
อ่าเอาเอา
เบิดสุผู้สุคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมีทั้งข่าวดีและก็ข่าว
ฮะ
แจกบุ้งแจกเบอร์ก็มีมื้อนี้
เอาเลย
อ่าประกาศหาคงหาคู่ก็มี
เจ้าว่าประกาศหาคู่นะ
อันบ่แล้วเนาะคือเห็นอ่ามีผู้เสกผู้สาวเพิ่นมาโปรโมตตัวเองพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากมีคู่ครอง
อ๋อ บ่
อ่าสามสี่สิบปีแล้วเราก็เนาะเป็น
อายุบ่
เออแม่นแหละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเราก็ยังเกี่ยวอยู่ที่บ่
โอ้ยสามสิบปียังแจ๋วอยู่ <laughs> เป็นยังเอ้ยใจดีเฮาอยู่ทางอ่าบ้านของบ่าวจันเองพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ย้
<laughs> โอ
อ่าเจ้าของโรงสีเพิ่นเนาะ
โดยโดยโดย
โดยโดยเอากะบ่าวบุญเข้าพุ่นแล้วเบิ่งการที่เวียกเบิ่งเอ่อทางสร้างเพิ่นเบิ่งถามเบิ่งเพิ่นได้เฮ็ดยังอยู่ขูดกอดกอดอยู่ทางน่ะ
โดยโดย
อืม
ไปจะไปหาทางไอ้ช่างคนก่อน
เออไป
โดย
โอ้ยเนาะ
ถามเบิ่งเพิ่นดูเพิ่นได้รถใหม่เพิ่นเป็นจั่งใด
แม่น
ให้
นอนรับอยู่บ่มื้อนี้
เออถามไอ้ช่างเบิ่งดู
ถามไอ้เอารถไอ้ช่างบ่นี่
อ่าเป็นครอบครัวกัน
ใช้นำกันเบิดนั่นแหละ
โอ้รถครอบครัวโอ
ใช่นำกัน
โดย
ซื้อ้ให้อ่าขี่นำกันเบิด
โดยโดยสบายดีแล้วน้อง
สบายดีอ้าย
โอ้ดีใจแห้งวะช่ะ
โดย
โอ้รถครอบครัวเนาะมีทางผู้ใหญ่เพิ่นมอบให้เป็นของขวัญเลยก็ว่าได้เนาะเฮ็ดเฮือนว่าทงนี่
ดีใจ โดย
โอ้มีแต่คนอ่าโชคดีพี่น้องมาเฮ็ดเฮือนหลังนี้เนาะอ่าถือว่าได้ได้อ่าเบิดทุกคนเนาะไอ้สร้างเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าเนาะน้องดาวโดยสบายดี <laughs> น้องดาวก็ได้คันหนึ่งอ่าไอ้สร้างก็ได้เป็นรถครอบครัวก็แถมยังอ่าได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะ
โดย
โอ้ถือว่าโชคดีได้ไอ้สร้างเลย
โดย
อ่าไปเฮ็ดแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่ก็ถือว่า
โดย
เฮ็ดหลายหม่องหลายบ่อนอยู่เนาะแต่ก็ยังบ่โชคดีเท่ามาอ่าเฮ็ดเฮือนบ่าวทงเนาะอ่าโชคดีตรงใจอ่ามีผู้ใหญ่อ่ามองเห็นความขยันเนาะ
โดย
แล้วก็อ่าได้ปลดหนี้ปลดสินให้สร้างนำแล้วก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้นำพร้อมเนาะ
เรือนทงก็เนาะน้องน้องน้องใช่ไหมก็ได้ได้
โอ้ ได้เนาะ
ได้
แม่นอ่าเฮือนนอกสายไฟก็ได้อ่าสายไฟจากบ่าวบุญนำเนาะ
ได้สองอย่าง ใส่ไฟพัดลม
อ่าไอ้สร้าง พัดลมนำ
โดย
โอ้พัดลมทางบ่เตียงบ่
โดย
อืมถือว่าโชคดีไปหม่องใดกันเนาะ
โดย
โดยโดยดีใจ
เพราะว่าเพราะว่ามานี่ได้ได้ของขวัญชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่เลย
ปลดนี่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 ก็ปลด
นี่ก็ปลด
ของขวัญได้
รถก็ได้
รถก็ได้
อืมโดยโดย
ก็ยังสิได้ต่อไปอยู่
ฮะ
ยังสิได้ต่อไป
ได้ยังบัดนี้
เงินขายงาน
เงินแข่งกัน <laughs> เออมาถึงกันอีกมาถึงเนาะ
โดยโดย
เออโดยโดยโดยอ่าก็ดีใจน้ำเนาะโอ้ยเนาะโดยใกล้สิเลิกแล้วบ่มื้อนี้
ประมาณมัดปูน
ประมาณเบิดปูนนั่นบ่โอ้ยสิบ่ค่ำพุ่นบ่เบิดปูนน่ะ
โดยโดย คำคำก็ยากจะเป็นได้
อื
เอาเลยเฮ็ดมันหมดเฮ็ดที่ถิ่มก็สิได้ได้บ่พุ่นเด้
ม โดยคำทิ่มก็บ่ได้เนาะผู้ยังบักหลายหนึงเออต้องเฮ็ดให้เบิดเนาะจังไดก็เนาะ
โดย โดยโดย
อืมโดยโดยอันนี้เฮารูปแล้วก็แล้วเลยบ่มื้อนี้หรือว่าจั่งใด
ยังบ่แล้วอันนี้ขึ้นขั้นขั้นแรก
อืม
ขึ้นให้มันเต็มแล้วก็แต่งแต่งแล้วก็ปั้น
โอ
ปั้นแล้วก็ลงฟองเลย
้ อ๋อๆๆโดยโดยคือขึ้นให้เตรียมอันอันว่าเราจับเหลี่ยมไว้ก่อนเนาะ
โดย
อืม
ก็บ่ขึ้นให้มันเกินเหลี่ยม
โดย
พอดีเพียงเพียงเหลี่ยม
ให้พอดีเพียง
โดยถ้ามันเกินเหลี่ยมมันสิเป็นเหลี่ยมบ่งาม
แม่นแม่นมันสิ
มันใหญ่กว่า
ตะบุบตะบับบ่งามเนาะคืออนาคนอ่าปุ้งกิ่วกลางนี่เนาะ
โดย
อืมอันนี้ว่าไงเราจับเหลี่ยมไว้แล้วเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโอ้ทางบอลี่เพิ่นก็ให้น้องถ้วยทองลองรถพี่น้องเอ้ยอ๋อคือสินอนบ่หลับหรอกเพิ่นมื้อนี้เนาะโดยโดยอืม
จนไปหล่อลิ้น
โดยโดยอ่าถ้าว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ก็จักยามใดได้สิได้เนาะ
โดย
อ่าเพราะว่าเราเฮ็ดก็เพื่อสิได้เนาะอืม
ก็คืออาจบ่ได้
อาจบ่ได้เนาะ
โดย
อืมถือว่าโชคดีพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดเฮือนบ่าวทงนี่โชคดีทุกคนอืมซ้ำซ้ำถึกอันรางวัลที่หนึ่งเนาะ
โดย
อืมโดยโดยบ่บ่รางวัลที่หนึ่งก็ใกล้เคียงนะรางวัลใกล้เคียง เฮ็ดเบิดปูนนี่เพิ่นก็อ่าสิวางไม้วางมือมื้อนี้เนาะอืมโดยนี่ไอ้ช่างก็จับเหลี่ยมตัวนี้ท่าเนาะอืมเพราะว่าเราต้องจับเหลี่ยมก่อนแม่นบ่ไอ้ช่าง
โดย
แล้วเราก็โปกใส่เนาะอืมโดยโดยมาก็มีแต่น้ำแต่ในหั้นแหละมาฝากไอ้ช่างเพิ่นก็มื้อนี้ผักเรื่องกับข้าวกับน้ำนี่คือสิมีหลายคนมาอยู่มาให้มื้อนี้เนาะโดยเพราะว่าทางทีมงานเราก็เข้ากันมาทุกคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาตุ้มมาโฮมกันถือว่ามาต้อนรับอันของขวัญน้องถ้วยทองมาจักบ่มื้อนี้บ่เพราะว่าปกติบ่เคยมาอันรวมโตกันแบบว่าอ่าตอนค่ำแบบว่าพ้อหน้าพ้อตากันเบิดทุกคนน่ะนะเนาะอ๋อโดยโดยอ่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำให้ก่อนเด้อซั่นเด้ออ่าน้ำบ่เย็นแล้วล่ะซื้อเฮิงเติบเลย
โดย
<laughs> ถือว่ามาเฮ็ดบ้านหลังนี้ได้รถสองคันพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังไม่ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำบ่นี่โอ้คนเพิ่นคือสิบ่ได้นึ่งเนาะมื้อนี้เนาะ
หนึ่งแล้วบ่หนึ่งบ่มีกินแล้ว
ฮะบ่แล้วเพิ่นดีใจเด้
โอ้
เพิ่นดีใจมาแต่ลองไปลองฮะ
หา หาข้าวข้าวผัดกันหลายกล่องเลย
โอ้มีข้าวผัดทางบ่เตียงเพิ่นซื้อมาอยู่เนาะโอ
โดยมื้อหนึ่งก็อิ่มมื้อนี้
้เอาบ่นึ่งก็ได้เนาะมื้อนี้เนาะ
โดยโดย
โอ้อิ่มอิ่มแล้วมื้อนี้อ่ะซะน้ำเป๊ปซี่
โดยโดย
บ่บ่เย็นปานใดเด้กินกิน
ใจใจใจหลาย
โดยโดยแช่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้เด้อ
โดย
ฮะ
มีมีแต่ตัวฮ้อน
มีแต่ตู้ร้อน <laughs> โดยบ่บ่มีตู้เย็นเนาะแม่นอยู่มีมีก็ใช้บ่ได้
เออ โดย
อ่ามีแต่ตู้ร้อนคือเราว่านั่นแหละอ่า
เพราะว่าอากาศก็ร้อน
อากาศก็ร้อนโอ้บ่แลงนอนบ่ร้อนบ่เนาะ
เออ มันร้อนก็ออกมานอนนอก
โอ้โดยโดยต้องนอนนอกเนาะซั่นก็นอนพุ่นละแถวพื้นน่ะจึงเย็น
โดยโดย
ปูสาดนอนตากหมอกเลย
เย็นบ่ พอดีเป็นหวัดพอดี
บ่เป็นนะ
นี่นี่ก็เริ่มคอจะแหบแล้ว
แม่นบ่เริ่มแล้วติอ
โดยื
ม
คนร้อนได้เย็น
โดยโดยอากาศร้อนแน่มื้อนี้ถือว่าร้อนผิดปกติอยู่เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเนาะ
โดย
จักได้ใดอากาศก็ได้เปลี่ยนแปลงโดยฮะจักหน่อยก็เบิดปูนน่ะอดเอาเนาะน้องหล้าเนาะอืม <laughs> มืออาชีพเฮานี่อืมนี่ดูพี่น้องเอ้ยอืมว่าอืมอืมข้างนี้แล้วหรือบ่นี่
แล้วล่ะ
ปั่นแล้วบ่นี่น่ะ
โดยลงฟองแล้ว
อ๋อปั่นเรียบร้อยแต่ว่าหม้องอันกั้นไว้นี่คือสิมีโครงการเฮ็ดต่อนี่เนาะ
ขีดๆว่าแต่งขอบมัน
แต่งขอบอืมโดยโดยโดย
เสา หมายไว้ก่อน
หมายไว้ก่อนยันมันอันน่ะลึบห้อยแล้วบ่เห็นบ่จื่อเลยเนาะ
โดย
<laughs> แทกไว้เรียบร้อยอืมโดยอันนี้โอ้ อืม โอ้ มืออาชีพ ปั่นปูน พี่น้องเอ้ย ไว้ใจได้เนาะไอ้ช่างเนาะคำน้องลาเพิ่นเฮ็ดนี่เนาะ
โดย
ไว้ใจเต็มร้อยเลยบ่
เต็มร้อย
เต็มร้อย <laughs> อันน้องลานี่จับเหลี่ยมบ่ได้เป็นบ่จับเหลี่ยมคือไอ้ช่าง
ก็พอพอได้อยู่
พอได้อยู่บ่
โดย
อ๋อแต่ว่ายังบ่บ่แข็งแรงปานใด
โดย
<laughs> แต่ว่าง่ายก็ไอ้ช่างก็ยังวางมือบ่ได้เนาะ อืม
บางทีมันก็จับได้แต่มัน จะจืด
อยากจืด
จะจืดออกนะ
เจิดออก <laughs>
โดยมันจะจืด
มันเจิดออกข้างบ่
โดย
อืม เลยเลย
ไม่ว่าเหลี่ยมไม่ว่าเสาโตสั้นๆไม่สั้นพวกอะจับได้อยู่
อื
ได้
มเลยเลย
แต่มันยาวมันยาว
อันนี้มันยาวเกินเนาะ
ยาวนั้นมันบ่เชิงกัน
ยำยำบ่เชิงมันเบี้ยวเนาะว่าง่ายเนาะ
โดย
อืม มันเบี้ยวมันเจิดหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ค่อยเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เก่งอันนี้ก็ ให้ช่างเพิ่นจับเหลี่ยมให้อ่าน้อง ลาเพิ่นก็เอาปูนโบกเข้านี้ แล้วแล้วก็ปั่นเนาะครั้งนี้ก็ปั่นแล้วแล้วอืมนี่แหละให้ช่างเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ให้ อ่าจับเหลี่ยม พอดีเลย ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะมื้อนี้เนาะเท่าเบิดปูนเนาะ
โดย
อืม โดยโดยปูนยังเหลือหลายเติบเนาะ เหลือปูน พอดีมืดนะเผื่อเบิดปูนนี่ ใต้ไฟใช่แล้วเนาะ <laughs> คำไฟมันบ่หุ่งก็เปิดไฟในตาใช่แล้ว
ว่าจะมันกระเบิดหน่อยเดียว
ฮะไผ
จะไหนกระเบิด ปลาปูน
ว่ายังหลายเติบ เบิดง่ายบ่ อืม ตีนมันเลยนะมันตกเลย อ่าหงายท้องทวนน้องนี่ห่วย <laughs> ฟันหลุดเลย <laughs> อ่า มื้อนี้คึกคืนเนาะไอ้ช่างเนาะ คึกคืนมื้อนี้อ่าเพราะว่ามีอ่าทีมงานเฮาก็มากัน อ่าพบหน้าพบตากันม่วน เงียบเหงามาโดนแล้วเนาะทางน้องทงเว้าก็เนาะ
ทั้งทั้งได้โชคทั้งทั้งได้บุญ
แม่น อ่ามีครบรถเบิดเลยเนาะมื้อนี้เนาะครบรถ
บุญก็ได้
โต โดยโดยโชคลาภก็เข้ามาพี่น้องเอ้ย อืมไหลมาเทมาโชคลาภ อืม อันนี้ ปั่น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 เดี๋ยวมันบ่แห้ง อืม นะ กะคำมืดติดตาเลยสิกลับปะทางไอ้สร้างก่อนเด้อบาดนี้ เอาไว้มืออื่นหรือมือฮื้อเนาะสิเข้ามาเยี่ยมมายามมา อ่าเว้านัวหัวม่วนนำใหม่ มาหาไอ้สร้างนี่บ่มีเหงาพี่น้องเอ้ย ม่วนเฮฮาคุมื้อเพราะว่า อ่ามีหลายคนเข้ามาหาบ่ขาดสายเนาะ อ่าก็มีแต่ความสุขนี่แหละบัดนี้ อ่าอีกจักหน่อยก็บุญบ้านธาตุเลยเตรียมตัวได้เนาะไอ้ทางไอ้สร้างเนาะ
โดย
เตรียมตัวพุ่นนะ
เตรียมตัวยัง
เฮาไปหาเล่นแล้วบ่
โอ้
อ่าใกล้ได้เด้นี่เนาะ
เล่นกลางเว็นเล่นกลางคืน
เอ้าตอนคืนน่ะเนาะเนาะ
<laughs> คือเกี่ยวไปกลางเว็นแดดเนาะ
<laughs> มันแดดไปก็ได้ตอนเว้นกับมันหักแดด
แดด
แม่นแต่ว่าจนหลาย
เฮ็ดเวียกกลางเว็น
ตอนคืนอืม
ว่ากลางเว็นเฮ็ดเวียกมากกว่า
อ๋อตอนเว้นเฮ็ดเวียกแม่นอยู่แม่นอยู่ก็พอดีแล้วน่าจะแล้วนี่พอดี
โดย โดย
อ่าพอดีแล้วเลย
แล้วเสา
แล้วเบิดนี่แหละตามเบิ่งนี่เนาะมันอีกยังเหลืออีกหลายมื้ออยู่เด้
หลายมื้อบ่
หลายมื้ออยู่คือว่า
ไม่ว่าหมื่นหมื่น
วันที่หกเริ่มวันที่หก
โอ้วันที่หกเนาะ
แม่นวันที่หก
เขาคือกางเต็นท์ไว้เนี่ย
เอ้าเพิ่นจับจองที่แล้วอะ
โอ้
เพราะว่าเดี๋ยวที่นี่มันผู้ใดจองก่อนก็ได้ก่อนหั้นนะ
ซุมเฮาซุมเฮาแล้วบ่ต้องจองเนาะมีแต่เลาะเลาะอย่างเดียว
บ่ได้ มีแต่เลาะอย่างเดียวมีเงินเลาะบ่แค่นั้นเลย
โอ้ <laughs> ก็เดี๋ยวไปจองที่ย่างบ่แม่นเนาะ
เออจองที่ย่างเหรออ่าโดยโดย
เลาะอย่างเดียว
อืมโดยโอเคเอากลับป้ากันเลยสร้างเด้อมื้อนี้เด้อโดยสบายดีเนาะ
โดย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 สบายดี
โดยกลับป้าเด้อน้องหลาเด้ออ่าโดยจังหน่อยก็บางไม้บางมือเนาะโดยอ่ะกลับแล้วน้องดาวเนาะโดยน้องน้องเสือทองยังบ่มาพี่น้องเอ้ยไปลองรถอยู่อ่าโดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญก็อ่าต้องขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยป้าบักถั่วเราก็งามแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะผักบ่าวทงนี่ถือว่าเริ่มงามขึ้นทุกมื้อทุกมื้อเนาะอ่านี่ผักบัวหัวหอมก็พอได้จ้ำจุจ้ำแจ่วแล้วประกาศอิหยังก็กินกับลาบกับก้อยก็ได้แล้วนี่เนาะโดยป้าโตถือว่าเป็นสวนอ่ากล้วยไม้ก็ว่าได้บัดนี้เนาะผู้มีแต่ต้นไม้ต้นตอกพี่น้องเอ้ยสวยงามบัดนี้โอ้เนาะงามงามงามนี่เดี๋ยวก็ต่อห้องคงห้องครัวแล้วนี่ก็อ่ามาอยู่มาเซาจักหน่อยก็ครบสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยขึ้นอยู่ขึ้นเซานี่ก็อยู่เย็นสบายเป็นสุขบัดนี้เนาะโดยไปพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเอาไว้ไว้พอไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้เนาะบ่าวบุญก็ต้องขอขอบุญขอบคุณนะทั้งพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาของบ่าวบุญมาโดยตลอดเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะสบายดี